ครับ วันนี้เราจะมาดื่มสิงห์กันนะครับ ไม่ได้ดื่มเบียร์นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ เป็นเครื่องดื่มโซดาเปรี้ยวนะครับ ซึ่งจะมีสองอย่างคือมะนาวโซดา ซึ่งก็คุ้นเคยกันมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ขวาสุดน้องใหม่มาเลย เป็นส้มยูสุ เดี๋ยวมาลองดื่มกันนะครับ มาลองของกระป๋องซ้ายกันก่อน โอเค สดๆเลยนะครับ จะเห็นว่ากระป๋องซ้ายนั้นมันก็หนักมะนาวอยู่ก็แง่น่ะ ก็คือมะนาวนี่ ความเปรี้ยวก็สูงอยู่พอสมควร อ่ะ ทีนี้เรามาดื่มรสส้มยูสุกันดีกว่า ถามว่าเป็นยังไง ผมว่ามันได้กลิ่นส้มนะ แต่มันจะไม่โดดเด่นขนาดนั้น ก็พอให้เราลิ้มรสว่า ก็พอให้ลิ้มรสว่า อ้าว อันนี้มันคือส้มนะ อะไรประมาณนี้ ส้มอันนี้ก็รีวิวด้วยตังตัวเองนะครับ ไม่มีโฆษณาเข้าครับ ก็หลักๆมีประมาณเท่านี้ สวัสดีครับ